หลังนี่มีพิรุธครับ นี่ครับใส่ไว้นี่ครับ มีพิรุธแล้วครับนี่ หันเข้าไปในป่าหญ้านะครับบ่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะครับลุ้นกันครับพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ เดี๋ยวกันต่อไปครับพี่น้อง เป็นยังไงหลังนี่ พี่น้อง
อ๋อ ทำไมหลังนี้เต็ม
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมครับผม ปีใหม่นี่ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเด้อครับ มีความสุขความเจริญครับสมหวัง ตลอดปี66ครับผม ค้าขายร่ำรวยครับ ทำคลิป YouTube ก็ให้ ยอดไลค์ยอดวิวขึ้นหลายๆครับให้ ถึงฟังทุกคนนะครับผม แล้วก็ให้ มีรายได้ตลอดไปนะครับหลักล้านหลักแสนนะครับผม มื้อนี้หนุ่มอุบลก็ออกมาดักหนูเด้อครับ หมายของเฮาก็เป็นนี่แหละครับสระข้างสระครับผม ที่เก่าเขาดอกครับบ่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ดักไปเมื่อวานนี่ค่ำๆครับ บ่ได้ถ่ายให้รับชมนะครับ ตอนใส่นะครับผม รุ่นยาวน้ำกันครับว่าที่เป็นจังไหนนะครับจะมีตั๋วหรือเปล่านะครับจะมีแต้มหรือเปล่าครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมที่เขามารับชมเด้อครับผม เขามากับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มอุบลนะครับผม กดคอมเมนต์เพื่อทักทายกันนะครับ ปีใหม่นี้นะครับผม ก็หลังจากปีใหม่แล้วก็หาอยากหากินที่เก่าแล้วครับพี่น้อง พวก ช่วงปีใหม่ก็บ่ได้ออกคลิปออกหยังเลยครับเพราะว่า ก็ยากนะครับ ยากหลายอย่างหลายแนวครับผม พี่น้องก็มากับ มาอยู่น้ำกันกินน้ำกันครับม่วนน้ำกันครับผม ก็หลังจากเพิ่นพวกเพิ่นกลับแล้วก็ นี่แหละครับออกท้องไร่ท้องนาหาเลาะใส่ดักกับดักหนูไปซะแล้วครับผม รุ่นน้ำกันยาวน้ำกันครับว่าจะได้ตั๋วหรือเปล่านะครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าๆแล้วครับผม ก็ยังบ่ทันได้สว่างปานใดนะครับ ชมหลังแรกครับพี่น้อง โอ้ยยังคือเก่าอยู่ครับพี่น้องเอ้ย สิได้มานบ่น้อหลังปีใหม่นี่ครับ แต่ว่าฮอยมาเก็ดเขาอยู่ครับนี่ ผมใส่เขาไว้นำนะครับ แต่บ่เข้าข้าวโพดครับผม ใส่ขี้เก่าเขาครับพี่น้อง เห็นฮอยใส่มัดหญ้าไว้หลายหม่องอยู่นะครับ ก็สิหลังปีใหม่นะครับ หรือว่าช่วงปีใหม่นะครับ ที่เพิ่นว่างเพิ่นก็มาใส่นะครับผม หลังแรกก็บ่หมานนะครับพี่น้อง ดูนำกันต่อไปครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม หลังนี้ก็เงียบครับ เขามาเก็ดอยู่นะครับนี่ เก็ดเขาอยู่นะครับ หนู แต่ว่าเขาข้าวโพดครับ ถีบกลับผมลงมาพี้ครับ ผมใส่ไว้นี่นะครับ ผมใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ถีบกลับลงมาพี้ครับ นี่ครับ ผมใส่แบบนี้นะครับ หรือว่าหนูมันฉลาดเหรอครับ คนมากวนดูครับไม้นี่ ใส่กลับไว้จักบ่ถึง 10 หลังหรือ 10 หลังนี่แหละครับ บ่ได้นับนะครับ เพราะว่ารีบๆนะครับเมื่อวานนี่ ฮอยก็ฮอยเป็นเก่าๆแล้วครับแถวนี้ อันนี้มาขวัดใหม่พี่น้อง ขวัดใหม่อยู่ครับนี่ ขวัดใหม่ๆเลยครับนี่ โอ้ย บ่เห็นครับนี่ มองนี่ บ่เข้าเลยครับแถวนี้ ผมใส่ไว้ข้างนอกนี่สามหลังครับ ยามมาแล้วสามหลังนะครับ ข้ามไปใส่ข้างในนะครับ เป็นคันสระครับตรงนี้ครับผม แต่ว่าหนูก็น่าจะเหลืออยู่หรอกครับ แต่ว่ามันจะได้โดนบ่แค่นั้นแหละครับผม ไปลุ้นนำกันครับผม ข้ามมาอีกฝั่งแล้วครับ นะครับ ผมจะใส่ไปนี่นะครับ ประมาณห้า หก เจ็ดหลังนี่แหละครับ <coughs> เดี๋ยวค่อยลุ้นนำกันครับ มาเบิ่งหลังนี้ก่อนครับผม ใส่ไว้ทางนี้หลังหนึ่งครับ วานก็ค่ำครับแถวนี้ บ่กล้าย่างเข้าไปทางพุ้นนะครับ เดี๋ยวอีกจักรอบ เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้รับชมอยู่ครับแถวนี้ ลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม เอาพี่น้อง หลังนี้มีพิรุธครับ นี่ครับ ใส่ไว้นี่ครับ มีพิรุธแล้วครับนี่ หันเข้าไปในป่าหญ้านะครับ บ่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะครับ ลุ้นกันครับพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ นี่ บ่อยู่ครับพี่น้องเอ้ย อุ้ย หนีบหญ้าครับ อุ้ย เสียดายครับ เสียดายพี่น้อง นี่ครับเบิ่ง อุ้ย หนีบหญ้าครับ บ่อยู่เลยครับพี่น้องเอ้ย ปวดหาย ปวดหายเลยครับผม กับลันครับลันไปถึงยาครับผม บ่อยู่ครับผม โอ้เสียดายครับผมไปลุ้นกันหลังไม้ครับ ยังมีหลังไม้ครับผม ลุ้นไปน้ำกันครับรับชมคลิปให้จบไปเด้อครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ตลอดคลิปนะครับผม ครับขั้นสาครับ จะหกในจักหน่อยนะครับผมแถวนี้ ไปลุ้นไปยามกันครับพี่น้อง หลังปีใหม่แล้วก็ออกล่าออกหากินครับ วิถีชีวิตแต่ละคนก็ต่างกันไปครับผม คนเมืองกรุงก็กลับไป ทำงานครับ กรุงเทพกรุงไทยครับ คนอยู่บ้านนอกก็สู้ชีวิตกันไปครับหาอยากหากินกันไปครับผม หลังนี้ลั่นพี่น้องแต่ว่าบ่โดนครับ บ่โดนอีกแล้วลั่นฟรีอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับลั่นฟรีครับผม โอ้ย ห้อยมาเก็ดเข่าอยู่ครับนี่ ห้อยหนูมาเก็ดเข่านะครับมากินเข่าอยู่ ผมใส่กับขวดไว้แล้วก็เอาเข่าหยอดจักหน่อยนะครับ ไปลุ้นน้ำกันต่อไปครับ เก็บกลับกันครับ บรรยากาศข้างสาครับ สาที่ผมมาเคยมาใส่ครับผมใส่อยู่มุมพูดนะครับ อันนี้แถวนี้สัตว์ประหลาดหลายนะครับผม ตัวเงินตัวทองหลายครับเขามาดักกินกัน แถวนะครับ ใส่บวงใหญ่ๆนะครับบวงเชือกใหญ่ๆครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เงียบแน่แหละครับผม ไปรุ่นยามน้ำกันอีกครับผม สิได้แต้มมั้ครับมื้อนี้ เป็นยังไงครับหลังนี้ กลับรันนี่แหละครับพี่น้องกลับหายอีกแล้ว อุ้ยโบราณครับโบราณ แต่ว่าดันลงมาข้างล่างอีกครับ ครับหนูมาเก็ดเข่าอยู่ครับมากินเข่าอยู่นะครับ มกเข่าเขาปวดครับ พี่น้องเอ้ยสิหมันบ่เนาะครับมื้อนี้ สิได้แต้มบ่เนาะครับ ผมใส่ไว้ข้างบนนะครับหลังนึงครับ ยามกันครับพี่น้อง โอ้ย บ่เข้าเลยครับ บ่ถืกเลย ตอนนี้ก็บ่ทันมีแต้มเลยครับ บ่รู้ว่าจะได้แต้มหรือเปล่านะครับมื้อนี้ หนูมันก็น่าจะมีอยู่นะครับ มันบินห้อยเตียนๆ คล้องเตียนๆ อยู่นะครับผม ถ้าคนกวนดูครับ มันเป็นหญ้าครับ เป็นหญ้าตรงนี้นะครับ แถวนี้มันสูงครับผม หญ้าขึ้นหลายครับ หญ้าหวานนี่แหละครับ หลุดยากันครับ พี่น้องเตรียมได้ นั่น ผมว่าแล้วมันต้องโดน มันต้องมีแต้ม มาแล้วครับ แต้มแรกครับผม ตัวที่สวยครับ แต้มแรกครับพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับ มีแต้มให้รับชมแล้วครับ หลังปีใหม่ครับผม ออกล่าหนูครับ หนูก็หากินยากครับช่วงนี้ ช่วงปีใหม่เพิ่นก็ถามซื้อครับ โลละ 300 มีบ่ว่าซั่น ผมว่าโอ้ย บ่ได้หาดอก บ่มีครับ มีก็เอาไว้ให้พี่น้องกินนะครับ ก็ติดตู้ไว้อยู่ 2 โลนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เบิดแล้วครับ อันนี้หากินใหม่ครับผม เดี๋ยวขอเก็บแต้มกันครับ แต้มแรกครับผม เดี๋ยวกันต่อไปครับพี่น้อง เอ้า เป็นจั่งใดหลังนี่ พี่น้อง เอาอีกแล้ว ลั่นฟ้าวอีกแล้วครับ ลั่นฟรีอีกแล้ว นี่ ลั่นฟรีเสยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่หนูจั่งใดครับ ผมใส่ไว้ข้างล่างหมดเลยครับพี่น้อง แปลว่าถืกแล้วมันลากขึ้นมาพี้นะครับ มันไปได้ครับ พี้ครับ ผมใส่พี้ครับ ข้างล่างพี้ครับ เบิ่งผมผูกเชือกครับพี้ เชือกดึงกันไปพี้ครับ พี่น้อง ดึงกันไปตั้งพี้เลยครับ โอ้ย แปลว่าหนูตัวใหญ่ครับนี่ ออกไปได้ครับพี้ อ๋อ เดี๋ยวจักมื้อเดี๋ยวผมจะมากองเขายิงครับแถวนี้ กองเขายิงเลยครับแถวนี้ครับผม นี่ครับคลองมันครับ คลองมันผ่านไปเนี่ยนะครับ ผ่านไปนี่ กัดหญ้าไม่เยอะนี่ครับนี่ มากัดหญ้าครับผม โอ้ ลั่นฟรีหลายหลังครับผม สามสี่หลังครับ ลั่นฟรีครับผม คันบ่ลั่นฟรีนี่ผมว่าได้แต้มแน่ครับ คันมันอยู่นะครับ ได้แต้มแน่ครับ สามตัวสี่ตัวครับผมว่า ไปลุ้นยาน้ำกันครับผม เดี๋ยวมีแต้มอีกนะครับ หลังนี้ก็บ่เอาครับ น่าเสียดายมากเลยครับผม ลั่นละบ่โดนนะครับ สู้ดีบ่ต้องลั่นดีกว่าครับแนวนี้ เสียดายครับ บ่ลั่นครับเท่ก็ได้ ขนาดมุนปลามาใส่ครับนี่ยังบ่ได้ตัวเลยครับแถวนี้ หมุนปลาหญ้าหวานมานะครับ เอาหลังสุดท้ายครับพี่น้อง หลังสุดท้ายครับตรงนี้ครับ บ่โดนก็คือจบครับผม อ้าว บ่โดนครับ บ่โดน โอ้ย หากินยากอีหลีครับหนูช่วงนี้ คนก็หาหลายครับ ช่วงแรกเกี่ยวข้าวใหม่ๆเนี่ยพอได้พอหมานอยู่ครับ มื้อละสามตัวสี่ตัวอยู่นะครับผม มาช่วงหลังเนี่ยคนหากินบ่อยหากินหลายครับ ก็เลยบ่ค่อยได้นะครับ ได้โตสองโตก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผม คลิปนี้ก็จบแล้วครับผม หลังสุดท้ายแล้วครับ ใส่กับประมาณจัก 10 หลังนะครับ ได้อยู่ดอกครับ 10 หลังครับ ผมใส่วานนี่ ผมเบิ่งแล้วนะครับ แต่ว่าลั่นฟรีก็หลายหลังครับ สามสี่หลังนะครับ ลั่นฟรีครับผม เสียดายครับ เสียดายครับผม หนูมีครับ ป่านี่หนูยังมีอยู่นะครับผม เดี๋ยวจักมื้อหนึ่งเดี๋ยวผมมาล่าใหม่นะครับ มาใส่กับใหม่นะครับ หรือว่าจะเอาเข้ามากองยิงนะครับ ปืนผายิงนะครับผม จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์หนุ่มอุบลเด้อครับ หาอยากหากินครับ มื้อได้มื้อบ่ครับ ได้น้อยได้หลายคือว่าล่ะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม